ทริปนี้วราจะพาทุกคนเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถไฟ ไปกับรถจักรไอน้ำสุดคลาสสิก ที่ปีหนึ่งนำมาวิ่งเพียงไม่กี่ครั้ง และทริปนี้ถือว่าพิเศษสุดๆ เราจะเดินทางท่องเที่ยวโดยตู้ปรับอากาศ พร้อมตู้เสบียงสุดหรู เดินทางท่องเที่ยวไปยังจังหวัดฉะเชิงเทรากันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะเที่ยวกันแบบหลงๆไปกับวรานะคะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งวันนี้วราก็อยู่กับบริษัท New Trip Travel จำกัดนะคะ ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทย วันนี้เป็นทริปที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราจะนั่งรถไฟหัวจักรไอน้ำกันไปนะคะวราบอกเลยว่าปีหนึ่งเนี่ยเขามีนำมาวิ่งแค่ไม่กี่ครั้งเอง และพิเศษไปกว่านั้นเลย เราจะได้นั่งตู้ปรับอากาศกันค่ะ ซึ่งเป็นตู้ Otop นะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามวราไปดูกันเลยค่ะวราก็เดินมาอยู่ตรงด้านหน้าหัวรถจักรแล้วนะคะ คนค่อนข้างคึกคืนมากเลยค่ะ เยอะมากก็ถ่ายรูปก็ต้องหามุมกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าบอกเลยมุมเนี้ยไฮไลท์สุดๆ มีแต่คนมาถ่าย เดี๋ยวเวลาจะเก็บภาพบรรยากาศหัวรถจักรไปให้ชมกันนะคะตอนนี้พวกเราก็ขึ้นมาอยู่ที่ตู้ Otop แล้วนะคะ เป็นตู้ปรับอากาศ บอกเลยว่าพิเศษมากๆเลย เดี๋ยวเวลาจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงและตอนนี้เวลาก็เดินเข้ามาที่ตู้เสบียงแล้วนะคะ เป็นยังไง คือแค่เห็นบรรยากาศก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว คือแบบทริปนี้แบบชิล ชิล ชิล แล้วก็ชิลมากๆเลยทุกคน คือบรรยากาศดีมาก นานๆเขาจะเอาตู้แบบนี้นะคะ มาให้นั่งกัน ทริปนี้บอกเลย special สุดๆ เดี๋ยวลาจะเก็บบรรยากาศไปให้ดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาออกเดินทางกันแล้วนะคะทุกคน เราจะไปจังหวัดฉะเชิงเทรากันค่ะ บอกเลยว่าสายมูห้ามพลาด เราจะพาไปไหว้พระสามวัดกันนะคะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีวัดไหนบ้าง เดี๋ยวตามเวลาไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะคะ พี่ไกด์ก็จะมีบรรยายเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับโปรแกรมในวันนี้ที่เราจะเดินทางกันไปนะคะ ว่ามีที่ไหนบ้าง แล้วก็มีการแจกคูปองนะคะ เป็นคูปองอาหารว่างตอนเช้านะคะ ทุกคนก็จะได้รับคูปองคนละหนึ่งใบ แล้วก็มารับประทานอาหารกันตรงด้านหลังนี้ค่ะ เป็นตู้เสบียง หรือว่าจะให้น้องเขาไปเสิร์ฟให้ที่นั่งที่เรานั่งก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราสะดวก เมื่อกี้ว่าลาแอบเห็นนะคะ อาหารน่ารับประทานมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่เวลาได้คูปองอาหารเช้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแลกคูปองอาหารเช้ากันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะรับประทานมากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าลาแอบเห็นมาแล้ว หน้าตาน่าทานมากคือดีอ่ะ เราไปแลกกันดีกว่าค่ะไป รับอาหารมาแล้วนะคะ ทุกคน หน้าตาน่าทานมาก รสชาติเห็นพี่ๆบอกว่าอร่อยมาก ดูดิทุกคนนี่ คือ มันดีมากๆเลยนะ แล้วก็พะโล้เนี่ย เขาบอกว่าเข้มข้นมาก เดี๋ยวว่าเราจะลองชิมดูนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟฉะเชิงเทรากันแล้วนะคะ วัดแรกเลยที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือวัดสมานนะคะ ทุกคน เราจะไปสักการะพระพิฆเนศนะคะ ซึ่งเป็นพระพิฆเนศที่องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันค่ะ เราก็มาถึงวัดสมานรัตนารามกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะพระพิฆเนศปางเสวยสุขนะคะ ซึ่งเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็เวลาเดินออกมาแล้ว สองข้างทางเนี่ยก็จะมีของขายเต็มไปหมดเลย คือถ้าเรามาเนี่ยก็แวะซื้อของได้นะคะ ขากลับ แนะนำว่าซื้อขากลับนะ เพราะทางจากลานจอดรถเข้าไปข้างในเนี่ย ก็ระยะทางใช้ได้อยู่ ก็เข้าไปสักการะท่านก่อน เสร็จแล้วเนี่ย ค่อยเดินออกมาแวะช้อปปิ้งเนาะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกันต่อนะคะตอนนี้เที่ยงห้านาทีนะคะ เราอยู่กันที่ครัวอิ่มสุขนะคะ บรรยากาศที่ร้านดีมากเลยนะคะ อยู่ติดริมแม่น้ำด้วย เมื่อกี้เข้ามาเห็นแต่ด้านข้างด้านหลังเนี่ย ตรงลานจอดรถก็ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะคะ พอเดินเข้ามาเท่านั้นแหละ โอ้โห ติดริมน้ำสวยมาก บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เราจะนั่งกันที่ชั้นสอง ตามไปค่ะตอนนี้เราก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่วัดปากน้ำโจ้โล้กันต่อนะคะ ไปชมพระอุโบสถสีเหลืองทองอร่ามมากเลย สวยงามมากที่วัดนี้เราจะไปไหว้กราบสักการะหลวงพ่อโตนะคะ เป็นพระพุทธชินราชจำลอง แล้วก็ลอดใต้ฐานพระประธานนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลกันค่ะ ไปค่ะถึงแล้ววัดปากน้ำโจ้โล้ เป็นยังไง นี่เลย ทุกคนบอกเลยว่าสวยจริงๆ เดี๋ยวเวลาจะถ่ายบรรยากาศไปให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลอดเอ่อฐานใต้พระประธานกันเพื่อเสริมสิริมงคลไป ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะคะ เมื่อกี้ได้ยินว่าจะไปแวะร้านตั้งเส้งจัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ที่นั่นกันนะคะ ไปแวะซื้อของฝากก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปวัดจีนประชาสโมสรต่อนะคะ ได้เวลาละลายซับกันแล้วนะคะทุกคน เราก็มาแวะกันที่ ร้านตั้งเส้งจัวนะคะ มาซื้อขนมเปี๊ยะ มาที่ฉะเชิงเทราเนี่ยต้องมาแวะร้านนี้เลยนะคะ หลังจากที่ไปแวะช้อปปิ้งที่ตั้งเซ็งจัวมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาแวะกันที่ตลาดบ้านใหม่ร้อยปีนะคะ เป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดฉะเชิงเทราอะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เราเดินเข้ามาจากหน้าตลาดนะคะ ข้ามสะพานมาหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็จะเจอร้านลอดช่องนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมากเลยนะคะ ปกติเนี่ยเวลาเวลามาฉะเชิงเทราทีไรเนี่ยจะต้องมาแวะที่นี่ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ แต่ว่ามันรวมอยู่ในแพ็กเกจทัวร์อยู่แล้วนะคะ เราก็จะได้โควต้าคนละหนึ่งถ้วยนะคะ แต่ถ้าใครติดใจก็ซื้อกลับบ้านได้ แต่เมื่อกี้นี่ได้ยินแว่วๆว่าหมดแล้ว อีกหนึ่งร้านนะคะที่ไม่แวะไม่ได้เลยนะคะ ก็คือร้านข้าวห่อใบบัวนะคะ ของครูรินร้านนี้อร่อยไม่แพ้กันค่ะ แต่วันนี้ของน่าจะใกล้หมดแล้วค่ะ เพราะว่าตลาดเริ่มวายแล้ว ไม่รู้ว่าเหลืออะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ เราเดินทะลุตลาดมานะคะ เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าเนี่ย ข้างหลัง ไปทางไหนนี้ จะเป็นทางไปวัดจีนประชาสโมสรนะคะ หรือว่าวัดเล่งฮกยี่ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดของท้องมังกร ซึ่งเอ่อ เชื่อกันว่า เป็นความจุดของความอุดมสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระด้านในกันค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับนะคะ หมดเวลาสนุกของเราแล้ว เราต้องกลับไปขึ้นรถไฟแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันกันนะคะ ไปค่ะ กลับกันดีกว่า ถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ รีบวิ่งมาสุดชีวิตเลยนะคะ เวลากระชั้นชิดมาก อีกสามนาทีรถออก วิ่งมาถึงปุ๊บ ที่สถานีประกาศว่ากรุงเทพฉะเชิงเทรารถออกค่ะ โอ้โห ชักขาขึ้นยังไม่ทันเลยทุกคน แต่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วลอยตัวสบายแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะมีเบรกให้อีกนะคะ เพราะเมื่อกี้เห็นเขาแจกคูปอง เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาเบรกนะคะว่าเป็นยังไง เวลาได้คูปองอาหารเย็นมาแล้วนะคะ น่ารับประทานมากจริงๆเลย อาหารวันนี้ก็จะมีผัดไทย เอ่อ อีกอันนึงไม่แน่ใจว่าอะไร น่าจะเป็นยำส้มโอนะ ถ้าจำไม่ผิด มั้งนะ <laughs> เวลาก็มั่วไป แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นขนมชั้น เดี๋ยวเวลาให้ดู น่าทานมาก สำหรับอาหารนะคะ ก็จะเป็นของบริษัท อินเทรน นะคะ เป็นคนจัด ก็หน้าตาน่ารับประทานมาก สนใจก็ติดต่อได้ นี่เลยค่ะ เวลาเจอในนี้ <laughs> เดี๋ยวเวลาไปแปะให้แล้วกันเนาะ อาหารเขาโอเคนะคะ อร่อยใช้ได้ ติดต่อได้ค่ะ ตอนนี้วราขอไปรับประทานก่อนนะคะ ก็วันนี้ก็คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าวราจะพาไปที่ไหนนั้น ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ